เขาบอกว่าผมต้องมีของเล่นบ้าง เวลาต้องรับมือกับของใหญ่อย่าง ดาร์กไซด์นะ ไม่ใช่แค่ผมคนเดียวที่ใส่ชุดนี้นะ แต่ฮาลก็ใส่ด้วยเหมือนกัน จริงเหรอ ฉันไม่รู้ว่าฮาลเราได้ชุดแบบนี้ด้วย ใช่สิ เขาเป็นต้นแบบให้คุณสตาร์คด้วยนะ โทนี่ผสมเทคโนโลยี Iron Spider เข้ากับพลังของ Green Lantern สุดท้ายเลยได้ออกมาเป็น Iron Spider Lantern สุดเจ๋ง นายพูดแบบนี้ ฉันต้องหาฮาลให้เจอให้ได้ แต่ก่อนอื่นฉันต้องพาแซมออกไปจากบ้าบ้าบอแห่งนี้ก่อน ไม่งั้นหมอนี้อาจจะติดอยู่ในจักรวาลของฉันตลอดชีวิต ทีมเราตอนนี้ ครบเครื่องจริงๆ มีนักบิน มีแมงมุม มีกัปตัน มีแลนเทิร์นขาดก็แค่บ้านที่ไม่พังเพราะพวกเรากระโดดข้ามมิติกันนี่แหละ อีกอย่างนะ ชุดฉันก็เปลี่ยนไปด้วย งั้นแปลว่าเราต้องรีบหาใครสักคนดูว่าเกิดอะไรขึ้นจริง ก่อนจะมีใครโดนดูดมาอีกแบบบังเอิญ ไปกันเถอะ ก่อนที่ลูกน้องของดาร์กไซด์จะมาถึงนี่ เดี๋ยวนะ ดาร์กไซด์คือใคร เดี๋ยวฉันจะอธิบายให้ฟังในภายหลัง บอกได้แค่ว่าเขาไม่ใช่คนที่นายอยากเชิญมาทานข้าวเย็นนะ